ติมาพรอับดุลคาลิกนะคะ ค่ะ ชื่อปฏิมาพรอับดุลคาลิกนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
ครับคุณปฏิมาพรจะมาแชร์เรื่องคุณค่านะครับ ว่าได้รับอะไรจากคุณเคมครับเดี๋ยวนี้กำลังเปิดสไลด์อยู่นะครับรอสักครู่
เปิดแล้วนะคะสไลด์อ่ะ
พี่หนึ่งสัมภาษณ์เลยก็ได้นะคะพี่หนึ่งสัมภาษณ์ตามสไลด์ได้เลย
ไม่น้องน้องบีจะแชร์เองหรือให้สัมภาษณ์อะคะ
อ๋อ สัมภาษณ์เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่พี่หนึ่งถามเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เตรียมกันไว้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แรกเลยทำไมถึงมา
ค่ะ
หนักเพราะอะไร
ทำไมถึงมาลดน้ำหนักใช่ไหมคะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย พออายุ สี่สิบสี่อะค่ะ ก็มีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ เอ่อไปตรวจคุณหมอแจ้งว่าเป็นเอ่อ โพรงมดลูกหนาค่ะ สาเหตุก็คิดว่าน่าจะมาจาก เพราะว่าเราอ้วนนะคะน้ำหนักตัวเยอะประจำเดือนก็เลยมาไม่ปกติมาเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณหมอก็ให้ทานยาฮอร์โมน พอทานยาฮอร์โมนเนี่ยน้ำหนักก็ยิ่งขึ้นค่ะพี่หนึ่งแล้วก็เอ่อ มันก็ทานยาฮอร์โมนต่อไปเรื่อยๆมันก็คงไม่ดีค่ะมันก็มีเอฟเฟกต์อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมา ลดน้ำหนักดีกว่า ค่ะ
แล้วแล้วจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่แล้วลดไปได้เท่าไหร่
เอ่อจากเอ่อเดิมน้ำหนัก แปดสิบเอ็ดจุดสอง ค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะพี่หนึ่ง
อ้าวลดไปได้ทั้งหมดกี่กิโลเนี่ยตกเลข
ก็เกือบ สิบสี่ กิโลค่ะ
อ้าวสุดยอด
ค่ะ
แล้ว อ่าผู้ที่ชักนำเข้ามาในวงการนี้ครับ ใครเป็นคนไปเจอได้ยังไงครับ
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าเท้าความเลยจริงๆอ่ะบีเคยเข้าโปรแกรมของของอันเนี้ยนะคะเคยเข้าโปรแกรมเนี้ยเมื่อเมื่อหกปีที่แล้วแล้วก็ลดได้สิบหกกิโล
แบบนี้ได้
ค่ะ ใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะพอหลังจากที่เราจบโปรแกรมเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเราก็ enjoy eating เพราะเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนึ่ง ค่ะ
ทำไปไปอร่อยไป
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะก็แบบว่า happy กับการกินอะไรเงี้ยค่ะชอบทำแล้วก็ชอบกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำหนักก็เลยพุ่งแล้วยิ่งมาแบบ ประจำเดือนมาแล้วยิ่งเราแบบเหมือนผิดปกติด้วยยิ่งทานยาฮอร์โมนก็ยิ่งแบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว
ก็ก็เลยคิดว่าไม่มีโปรแกรมไหนดีเท่าโปรแกรมนี้แล้วล่ะค่ะพี่หนึ่ง
แล้วพอได้ลดน้ำหนักแล้วคือทุกอย่างกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอาจริงๆเอ่อ เข้าโปรแกรมเมื่อมกรามกรากุมภาเนี่ย กุมภามีนาประจำเดือนไม่มาเลยพี่หนึ่ง
ว้าว
ประจำเดือนไม่มาเลยหยุดเราก็เลยถามน้องเพราะว่าเอ่อถามหมออะค่ะน้องเป็นหมอน้องบอกว่าพี่บีพี่บีลดน้ำหนักตั้งสิบกิโลอ่ะ เอ่อร่างกายน่าจะยังช็อกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็คงมาอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอมาเดือนที่สี่เดือนเมษา ประจำเดือนมาปกติแล้วมาแบบ มาแบบเหมือนตอนแบบสาวๆเลยค่ะ
เอา ดีอีก
ขอโทษนะคะค่ะ มาแบบโอ้โหแบบตกใจแบบคุณก็ดีใจนะคะมันก็ปกติแล้วจากที่ที่บ้านอ่ะมีกรรมพันธุ์เบาหวานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่อ้วนๆอ่ะก็ก็เข้าห้องน้ำกลางคืนเข้าประมาณสองสามรอบยิ่งถ้าวันไหนทานข้าวเยอะๆนะคะเพราะว่าทานข้าวเยอะก็เข้าห้องน้ำบ่อยแต่พอเข้าคอร์สเนี่ยคือคิดว่า น้ำตาลน่าจะปกติอะค่ะก็คือเอ่อแทบจะไม่เข้าเลย กลางคืนค่ะ
แล้วหลังจากทำได้แล้วประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพแล้วมีการส่งต่อให้ใครบ้างไหมฮะหรือว่ามีไปเล่าให้ใครฟังคนในครอบครัวอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อคือคนที่เข้าด้วยก็สามีอะค่ะตอนแรกเขาเขาก็อ้วนเหมือนเหมือนกันพี่หนึ่งตอนแรกเขาก็บอกว่าเออบีบีเข้าไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาออกกำลังกายเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราตัดสินใจชัวร์ๆแล้วแบบว่าเออจะเข้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออแบบ เขาขอเข้าเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าออกกำลังกายมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยเหนื่อยแล้วก็มันโหยอะค่ะพี่หนึ่ง
ครับ
โหยแล้วก็อยากทานอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็เคยเข้าโปรแกรมนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เขาบอกว่างั้นเขาเข้าด้วยดีกว่า
แล้วปรากฏว่าเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ออกมา
ก็สุขภาพดีขึ้นเขามีเหมือนมีภาวมีนอนกรนนะคะพี่หนึ่งแล้วก็เขาบ่นชอบบ่นว่าปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากเข้าโปรแกรมเนี่ยก็คือสุขภาพดีขึ้นไม่มีปวดหัวแล้วตอนเนี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อนอนกรนก็คือแทบจะไม่มีแล้วค่ะ ค่ะ
โอเค
แฮปปี้ค่ะ
แล้วทีนี้ใครเป็นคนใครใครเป็นผู้ที่ชักนำเข้ามาในในโปรแกรมเนี้ยครับใครเป็นคนดูแล
อ๋อก็คือรู้จักกับคุณหมอคุณปุ่นค่ะ ค่ะก็ ตอนที่น้ำหนักที่อ้วนมากไม่ไหวแล้วก็เลยแบบว่าปุ่นไม่ไหวแล้วอยากลดน้ำหนัก พักปุ่นไปค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณเอ่อ คุณหมอคุณปุ่นนะคะแล้วก็ พี่คนที่ช่วยดูแลอีกอีกท่านหนึ่งก็คือพี่ต้อมค่ะ
อ่า
โค้ชต้อม
ครับโอ้ต้อง
คือแบบพี่ต้อมคือช่วยดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้อมก็คือจะเป๊ะมากจะส่งอาหาร อาหารกลางวันให้พี่ต้อมช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ขอบคุณค่ะที่ที่ช่วยดูแล เราทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะพี่หนึ่ง
แล้วตอนนี้ได้มีการส่งต่อใครบ้างหรือยังครับหมายถึงว่าเพื่อนๆเห็นเราแล้ว
อ๋อ ค่ะก็มีส่งต่อให้แฟนแล้วก็ส่งต่อให้น้องอะไรเงี้ยค่ะก่อนจริงๆก่อนเข้าคอร์สก็คุยคือคุยกันกับน้องๆอะไรเงี้ยค่ะลูกพี่ลูกน้องกันว่าแบบ เอออยากลดน้ำหนักกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบบอกน้องว่าเอาจริงๆนะพี่ก็ทำมาหลายวิธีละไม่ว่าจะแบบออกกำลังกายทำ ไอ เอฟ อะไรเงี้ยมันก็ไม่ลงค่ะพี่หนึ่งคือด้วยความที่ว่าเราเคยเข้าโปรแกรม InShape เนาะเมื่อหกปีที่แล้วเราก็คิดว่าเออการทานโปรตีนอ่ะ อาจจะช่วยให้คือช่วยให้ได้ให้ลดน้ำหนักได้อะไรเงี้ยก็ไปซื้อโปรตีนที่เซเว่นมาทานตอนเย็นก็ไม่ได้ลดนะคะ ไม่ลดก็เลยบอกน้องว่าไม่มีอันไหนลงเท่าโปรแกรมนี้ละก็เลยแบบว่าพอเราเข้าได้ประมาณแบบสองอาทิตย์ก็เลยแบบเฮ้ยมาเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยน้องก็ตัดสินใจเข้าคอร์สด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะมันเป็นเป็นโปรแกรมที่หมอเขาเขาคิดสูตรไปแล้วเนาะว่าต้องสองอาทิตย์ต้องมาเปลี่ยนเมนูอาหารทีนึงไม่ใช่ว่า
ใช่
ตามข้างกล่องอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ งั้น
ค่ะ
อ่า เราไปที่ ขอบคุณมากครับงั้นรบกวนอ่ากดอะไรก็ได้แปดแปดแปดหัวใจลูกไฟให้กับคุณบีครับที่ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ